คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลัง สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับกับสูตรของเด่นบนสูตรที่1นะครับ สูตรนี้เริ่มเดินเริ่มเข้าตั้งแต่ 16 มิถุนายน 63 นะครับสถิติจาก 22 งวดก็เป็น 23 งวดครับเข้าต่อเนื่อง 23 งวดนะครับโอเคนะครับเปลี่ยนกันตรงนี้เลยนะครับ 23 งวดต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ 16 มิถุนายนนะครับสักครู่นึงโอเคนะครับ ผมเริ่มนับตั้งแต่ 16 มิถุนายนนะครับ เพราะอันนี้รู้สึกมันสะดุดไปไม่นับนะครับอ่ะ ลำตรงนี้ 16 มิถุนายนนะครับเรามาดู นะครับ 16 มิถุนายนนะครับ ผมใช้ในส่วนของหลักแสนรางวัลที่ 1 คูณด้วย 5 บวกด้วย หลักพันรางวัลที่ 1 คูณด้วย 3 บวกด้วยหลัก 10 ล่างคูณด้วย 2 บวกด้วยหลักหน่วยล่าง บวกด้วยหลักหน่วยหน่วยหน้าครั้งที่ 1 แล้วก็หน่วยหน้าครั้งที่ 2 คูณด้วย 2นะครับบวกรวมกัน 5 5 25 ก็คือ 5 5 บวกด้วย 6 38 บวก 8 บวกด้วย 6 2 12 ก็คือ 2 2 บวกด้วย 4 บวกด้วย 6 บวกด้วย 2 2 4 นะครับ จะบวกเป็นค่าเต็มก็ได้หรือบวกเป็นค่าหลังก็ได้นะครับได้เท่ากับ29 นะครับ 29 29 บวก 5 29 บวก 5 เป็น 40 29 บวก 5 เป็น 34 ใส่ 4 4 บวก 2 เป็น 6 6 บวก 7 เป็น 13 ใส่ 3 3 บวก 2 เป็น 5 ได้ 4 6 3 5 นะครับ 1 กรกฎาคมครับ1 กรกฎาคม 4635 เลข5ครับปรากฏใน เลข5ครับเด่นเข้ามาในหลัก10หัวที่1ครับ ต่อมาครับ1 กรกฎาคมครับ1 กรกฎาคม นะครับคำนวณได้2413 2413ลำดูครับเลข2เข้ามาในหลักร้อยครับ เด่นเข้ามาในหลักร้อย16 กรกฎาคมครับคำนวณได้3524 3524นะครับเลข3เด่นเข้ามาในหลักร้อยนะครับ1 สิงหาคม63คำนวณเลขเด่นออกมาได้8079 8079นะครับ16 สิงหาคมออก811 811เลข8เด่นเข้ามาในหลักร้อยนะครับ16 สิงหาคม63คำนวณเลขเด่นออกมาได้9180 9180 9180เลข9เข้ามาในหลักร้อยหลักสิบนะครับของรางวัลที่1เด่นเข้ามา1 กันยายน63 1 กันยายน63คำนวณเลขเด่นออกมาได้0291 0291นะครับ เลข0เด่นเข้ามาในหลักร้อยรางวัลที่1ครับ ต่อมา16 กันยายนครับ16 กันยายน63คำนวณเลขเด่นออกมาได้8079 8079นะครับเลข8ครับเด่นเข้ามาในหลักร้อยครับเลข9เด่นเข้ามาในหลักสิบครับ1 ตุลาคมครับ1 ตุลาคม63คำนวณเลขเด่นออกมาได้0291 0291นะครับ0291ลองดูครับเลข0เด่นเข้ามาในหลักร้อยนะครับรางวัลที่1เลข1เด่นเข้ามาในหลักหน่วยครับ16 ตุลาคมครับ16 ตุลาคม663คำนวณเลขเด่นออกมาได้1302 1302เลข0เด่นเข้ามาในหลักสิบครับ1 พฤศจิกายน63คำนวณเลขเด่นออกมาได้6857 6857 6857ครับเลข6เด่นเข้ามาในหลักร้อยหลักสิบนะครับรางวัลที่1นะครับ16 พฤศจิกายน63คำนวณเลขเด่นออกมาได้0291 0291ครับเลข9เข้ามาในหลักร้อยก็หลักสิบของรางวัลที่1ครับ1 ธันวาคมครับ1 ธันวาคม63คำนวณเลขเด่นออกมาได้1302 1302เลข3เด่นเข้ามาในหลักร้อยและหลัก เข้ามาครบ3ตัวเลยเลข3กับเลข0 3ตัวรางวัลที่1ครับ16 ธันวาคม63คำนวณเลขเด่นออกมาได้5746 5746 5746เรามาเช็คเลข30 ธันวาคม5746ใช่ปะเลข6เข้ามาในหลักร้อย5746ที่นี่ เลข6เข้ามาในหลักร้อยรางวัลที่1 30 ธันวาคม63คำนวณเลขเด่นออกมาได้9180 9180นะครับตามดู 9180 เลข9ครับเด่นเข้ามาในหลัก10รางวัลที่1ครับ15มกราคม64 3 8 4 3 9 5 2 9 1 5เรามาดูต้นปี64กันหน่อย3 5 15 5บวกด้วย4 32บวก2บวกด้วย2บวกด้วย5บวกด้วย3บวกด้วย7 2 14บวกด้วย4รวมกันได้เท่ากับ21 21บวก5เป็น26ใส่6 6บวก2ที่เป็น8 8บวก7ครับ8บวก7เป็น15ใส่5 5บวก2ที่เป็น7ได้6 8 5 7นะครับ1กุมภาพันธ์ครับออก9 1 2 3 0 7 2 9 9 7นะครับ6 8 5 7 6 8 5 7เอามาดูครับ เลข7ครับเด่นเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ ต่อมา1กุมภาพันธ์64ครับ1กุมภาพันธ์64คำนวณเลขเด่นออกมาได้2 4 1 3 2 4 1 3นะครับ2 4 1 3เราก็มาดู2413ครับ เลข3ครับเด่นเข้ามาในหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ16กุมภาพันธ์64ครับคำนวณเลขเด่นออกมาได้9180 9180นะครับ1มีนาคมออก538เลข8เข้ามาหลักหน่วย1มีนาคม1มีนาคมครับ1มีนาคม63คำนวณเลขเด่นออกมาได้3524 3524 3524เรามาดูครับ เลข4กับเลข2มาครบ3ตัวบนรางวัลที่1เลยเห็นไหม16มีนาคม6 16มีนาคม นะครับ16มีนาคม64คำนวณเลขเด่นออกมาได้6857 6857 6857เรามาดูครับ6857เลข7ครับเด่นเลข7เด่นเข้ามาในหลัก10รางวัลที่1ครับ1เมษายน1เมษายน64ครับคำนวณเลขเด่นออกมาได้7968 7968นะครับเรามาดู16เมษายนสิ7968นะครับเลข7กับเลข8มาขนาดไป787นะครับเลขหาม16เมษายนนะครับออก787นะครับ16เมษายนนะครับ16เมษายนคำนวณออกมาได้5746 5746 5746นะครับเรามาดู2พฤษภาคมสิ2พฤษภาคมนะครับเลข7เลข7เด่น เลข7เด่นเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่1ครับ2พฤษภาคมครับ2พฤษภาคม 2 พฤษภาคมครับ คำนวณเลขเด่นออกมาได้5746 5746นะครับเราเข้ามาดู5746ครับ16พฤษภาคมออก684579 5746จะมากินเลข5เข้ามาหลักร้อยเลข7เข้ามาในหลัก10นะครับ16พฤษภาคมครับ6คูณ5เท่ากับ30ก็คือ0 0บวกด้วย5 35บวก5บวกด้วย1คูณ2บวก2แล้วก็บวกด้วย4บวกด้วย3บวกด้วย5 2 10ก็คือบวกด้วย0นะครับได้เท่ากับ14 14 14บวก5เป็น19ถูกต้องไหมใส่9 9บวก2 9 10 11ใส่1 1 1บวก7 1บวก7เป็น8ใส่8 8บวก2คงที่ครับ8เป็น9เป็น10ใส่0ได้9180เลขเด่น นะครับ9180นะครับ9180แล้วก็มาดู1มิถุนายนออก972 972นี่เลข9ครับ เลข9เด่นเข้ามาในหลักร้อยรางวัลที่1ครับ1มิถุนายนครับ1มิถุนายน1มิถุนายน64ครับ2 9 2 9 7 2 2 2 4 5นะครับ2คูณ3 2คูณ5เป็น10ก็คือ0 0บวกด้วย2 3 6บวกด้วย6บวกด้วย4 2 8บวกด้วย8บวกด้วย5บวกด้วย0บวกด้วย3 2 6บวกด้วย6นะครับช่วยกันบอกสิครับได้เท่าไหร่ นะครับ ได้เท่ากับ25ไหม25 25บวก5คงที่25บวก5เป็น30ใส่0 0บวก2ที่ได้2 2บวก7 2บวก7เป็น9 9บวก2 9บวก2 9 10 11ได้0 2 9 1นะครับ0 2 9 1โอเคไหมครับcapture เลยครับ1 2 3 capture นะครับ ก็อันนี้เป็นสูตรของ เด่นบนสูตรที่1นะครับที่เข้าต่อเนื่องนะตั้งแต่16มิถุนายน63ที่ผมเริ่มนับ23งวดติดครับนะครับ ก็กดติดตามก็จะได้ในทุกสูตรของการคำนวณนะครับผมลืมให้เขียนป้ายว่า กดติดตามเพื่อเทียบสูตรนะ นะครับรู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์ลง Facebook ตัวเองด้วยนะครับ สวัสดีครับ